ขนาด
พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งตั๊กแตนนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ หลังจากลงคลิปเลี้ยวเอ็นคลิปเป็น สั่นไปแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมาเบิ่งมันจับคู่กันแล้วพี่น้องเฮ้ย จับเป็นคู่เป็นคู่เลยพี่น้อง ไข่แล้วนะคะพี่น้องเริ่มไข่เขาเริ่มบ้างไข่แล้ว หลายคักเลย
ตายบ่ตายมันจับคู่มันนอนซื่อ
จับคู่กันเราก็ไปไข่พุ่นนะคะในถาดที่เฮ็ดไว้ให้หนุ่มปะเนาะเนาะ โอ้นะคะ
มีแต่ข้าวเดียวเก็บข้าวกัน
จับคู่กัน เต็มเลย
แต่ว่าเราจะเอาอะไร
ต้องเก็บแรงแรง
ขี่หลายอยู่ได้นะดังเฮ็ดปุ๋ยได้ ไปเฮ็ดปุ๋ยนะคะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเขาจับคู่กันมีทุกคู่แล้วค่ะ จับหมดทุกตัวแล้วค่ะตอนนี้จะเอาไข่แล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องหลายคักเลย ค่ะจับคู่กันนะคะบ่ค่อย บ่ค่อยไต่นะคะเพราะว่าเขาจับคู่เริ่มผสมพันธุ์นะคะ วางไข่ในถาดนะคะที่ที่เตรียมไว้ให้เนาะ กำลังออกเลี้ยงเอ็น เลี้ยงรุ่นแรกนะคะเนาะกำลังจะเอาพันธุ์ ขยายพันธุ์นะคะเนาะ เพื่อว่าให้ได้ได้หลาย เลี้ยงได้หลายกว่านี้นะคะ พี่น้อง เออจับคู่กันเต็มเลยค่ะ จับคู่กันเราก็จะบ่ค่อยกินอาหารหลายปานใดนะคะพี่น้อง จับทุกตัวแล้วค่ะเนี่ย มื้อนี้ก็พามาเบิ่งตั๊กแตนนะคะเนาะ ตั๊กแตนวางไข่นะคะ จับคู่กัน เพื่อเพื่อเขาจะไข่นะคะเห็นไหมคะอยู่ในทั้งถาดนะคะ ขยายเบิ่งไกลๆนะคะ จับคู่กันไปน้ำก็ไข่ไปพร้อมเลยพี่น้อง ตัวใหญ่คักนะ
มันเป็นหนู
หลายค่ะพี่น้อง ขี่ก็หลายกันแล้วค่ะกินหลายขี่เขาก็หลายนะเขากินกินหญ้าหลายค่ะ กินหลายขี่ก็หลายนะคะ เอาไปใส่ผักนี่งามๆเลยค่ะพี่น้องใส่ต้นไม้นะคะเนาะ ขี่ตั๊กแตน
ให้ปลากินกันดีเลยน้ำมัน
แม่นค่ะ
ปลากิน ปลานี่มันกินดีครับ มันมีปลาเลี้ยงไม่พอ
มาเบิ่งตั๊กแตนจับคู่นะคะเขาวางไข่นะคะเนาะ ค่ะ จับคู่กันอ้วน กำลังไข่พี่น้องเอ้ยแต่ทอด ทอดช่วงนี้ก็จีแซ่บคักนะคะ <laughs> ช่วงท้องไข่ๆนี่ก็จีแซ่บคักนะคะแต่ว่าถ้าเอาพันธุ์ก่อนนะคะเนาะให้เขาไข่ก่อนนะคะเอาเพื่อขยายพันธุ์หาเลี้ยงรุ่นต่อไปนะคะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะคะตั๊กแตนนี่แหละค่ะ ตั๊กแตนไข่นะจับคู่กันนะคะเนาะค่ะจังนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่เห็นน้ำจ้าสวัสดีค่ะ